เป็นตะกินตะยากบ่พี่น้อง ลูกโดดบักพริกก็ใส่ไปตามใจ หรือว่าผักชะอม นี่คือย่านาง จะคั้นย่านางก่อนนะจ๊ะ ยองยองยองคือจังซักผ้านี่ล่ะจ้ะพี่น้อง จะตำข้าวเบือนะคะ ข้าวเบือคือการเอาข้าวสารมาแช่น้ำไว้นะคะ ใส่ลงไป ก็ตำให้ละเอียดนะคะ นี่ค่ะ ละเอียดประมาณไหนก็ ประมาณอย่างเงี้ย แล้วก็ใส่ พริกกระเทียมแล้วก็หอมแดงลงไปนะคะ แล้วก็ตำพอบุบๆ เดี๋ยวเราไปแกงกันดีกว่า ย่านางก็คั้นเสร็จแล้วนะจ๊ะ พอตั้งหม้อนี่ค่ะ หม้อย่านางเราตั้งมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ หม้ออุ่นๆเริ่มใกล้จะเดือดแล้ว เราก็ใส่ ตะไคร้ลงไปนะจ๊ะ นี้เป็นตะไคร้ประมาณสองหัว แล้วแต่ความชอบ ใครจะใส่เยอะก็จะหอมนะคะ คือจะเป็นหน่อไม้ที่ต้มไว้แล้วนะคะ อันนี้จืดแล้วนะคะ เป็นหน่อไม้สดนะคะ ใส่ลงไปเลย คนนิดหน่อย น้ำย่านางสีสวยมาก ถ้าน้ำย่านางคั้นเองก็จะประมาณนี้นะคะ สีก็จะสวยๆ แล้วก็อันนี้เป็นเห็ดเผาะนะคะ ใส่ลงไปเลย เห็ดเผาะอันนี้เก็บมาจากนาของเราเองนะคะ นี่ คนหน่อย นี่ค่ะ หม้อเดือดขึ้นมาแล้ว น้ำย่านางเขียวปี๋เลย แกงหน่อไม้ใส่น้ำอุจุนะคะ แม่บอกว่าให้ใส่น้ำอุจุพอ ภาษาอีสานวลคำ เกลือนะคะ ใส่ลงไป เกลือ หนึ่งช้อนชาครึ่งนะคะ ความเค็มเนี่ยแล้วแต่ว่าใครจะใส่เกลือใส่ปลาร้าหรือใส่น้ำปลานะคะ อันนี้เป็นน้ำปลาร้าค่ะที่ต้มแล้ว ใส่ไปสองกระบวย ผงชูรสเนี่ยตามใจชอบ เราใส่ไปสักประมาณครึ่งช้อนชานะคะ ปลายช้อน ครึ่งช้อนชาหรือว่าปลายช้อนโต๊ะก็แล้วแต่ บางคนก็บอกว่าใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยเลยจ้า ก็แล้วแต่ว่าไผมักจั่งใดเนาะก็ใส่ไปตามใจชอบ โอ้ยหอมแค่นี้ก็หอมแล้ว ชิมก่อน แค่นี้ก็แซ่บแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวใส่ข้าวเบือ นี่คือข้าวเบือที่เราตำไว้นะคะ ใส่ลงไป ใส่แล้วก็รีบคนนะจ๊ะ หรือว่าบางคนเขาก็อาจจะเอาไปละลายน้ำ มันจะได้ไม่เกาะกันเป็นก้อนนะจ๊ะ นี่ก็น้ำล้างโคกลงไป ข้าวเบือเนี่ยมันจะทำให้ น้ำ แกงหน่อไม้ของเราข้นเหนียวนะคะ หรือบางคนน่ะถ้าไม่มีเขาก็จะใช้เป็นแป้งมันหรือว่าแป้งข้าวเหนียวเด้อ แล้วแต่ เพราะว่าอันเนี้ยเราก็คือเอาข้าวเหนียวนะคะ มาตำเป็นแป้ง ข้าวเบือ นี่นี่นี่ เป็นตะกินตะยากบ่พี่น้อง ลูกโดดบักพริกก็ใส่ไปตามใจเด้อไผมากน้อยมากหลาย อันนี้คือผักขานะคะ หรือว่าผักชะอม ใส่ลงไป อันนี้ผักอีตู่ลาวนะคะ หรือใบแมงลักใส่ลงไป นี่ หอมปานหยัง ถ้าถ้าใส่แกงเปิดเนาะ ถ้าเป็นแกงเปิดก็คือมันก็จะมี อ่า มีบวบนะคะ มี ฟักทองใส่ลงไป ข้าวโพดอ่อนหรืออะไรใดๆ ผักนะคะ เป็นแตงโมอ่อนหรือว่า น้ำเต้านะคะ ก็แล้วแต่ว่าใครชอบผักอะไรก็จัดใส่ไปนะคะ ใส่ผักลงไปหอมมาก แซ่บปานหยังค่ะพ่อแม่พี่น้อง ปิดไฟก่อน แค่นี้ก็เต็มที่แล้วเนาะจ้าเนาะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะใส่ใบย่านาง บ้านเฮาใส่น้ำอุจุ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวไปกินข้าวนำกันเด้อจ้าเด้อพี่น้อง